BIGHIT MUSIC ออกแถลงการณ์อัปเดตการดำเนินการทางกฎหมายเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ์ของ BTS สวัสดีทุกคนนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ทาง BIGHIT MUSIC ได้ออกแถลงการณ์ผ่านช่องทาง Weverse ค่ะ ในภาษาเกาหลีและภาษาอังกฤษ อัปเดตเกี่ยวกับการดำเนินการทางกฎหมายเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ์ของวง BTS รวมถึงการหมิ่นประมาท การวิพากษ์วิจารณ์ และการล่วงละเมิดทางเพศค่ะ และอื่นๆ สวัสดีนี่คือ BIGHIT MUSIC บริษัทของเราเริ่มดำเนินการทางกฎหมายกับผู้กระทำความผิดในกิจกรรมที่เป็นอันตรายเกี่ยวข้องกับ BTS เป็นประจำ รวมถึงการหมิ่นประมาท การโจมตีส่วนบุคคล การล่วงละเมิดทางเพศ การแพร่กระจายข้อมูลที่ไม่มีมูล และการวิพากษ์วิจารณ์โดยเจตนา เราต้องการให้ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมเหล่านี้ BIGHIT MUSIC ได้เปิดเผยว่าเมื่อเร็วๆนี้นะคะ พวกเขาได้ยื่นร้องเรียนทางอาญาค่ะ จากการโพสต์ออนไลน์ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ โดยศิลปินของพวกเขาเอง ข้อมูลที่ถูกต้องค่ะ ได้มีการเก็บรวบรวมด้วยความช่วยเหลือจากอาร์มี่ค่ะ ก็คือกลุ่มแฟนคลับของวง BTS เมื่อเร็วๆนี้เราได้ยื่นร้องเรียนทางอาญาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการโพสต์ที่มีการโจมตีส่วนบุคคล และการหมิ่นประมาทโดยใช้ข้อมูลใหม่ที่ได้รับจากแฟนๆ ได้มีการรวบรวมผ่านความริเริ่มในการตรวจสอบของเรา ผู้โพสต์รายหนึ่งได้มีการอัปโหลดที่มีการดูหมิ่นศิลปิน โดยใช้ที่อยู่ ไอ พี ที่แตกต่างกันหลายสิบรายใน ดี ซี Insight และเราได้มีการตรวจสอบโพสต์ที่เป็นอันตรายประเภทนี้ และได้มีการยื่นร้องเรียนทางอาญาต่อผู้โพสต์สำหรับการโพสต์ทั้งหมด อย่างไรก็ตาม BIGHIT MUSIC ยังได้มีการพบเนื้อหาที่เป็นอันตรายอีกมากมาย และยังมีการสอบสวนอย่างต่อเนื่อง BIGHIT MUSIC ยังได้ระบุอย่างชัดเจนเกี่ยวกับเนื้อหาที่หลอกลวง นอกจากนี้เรายังได้มีการพบการโพสต์หมิ่นประมาทเพิ่มเติมกับเนื้อหาที่เป็นอันตรายและหลอกลวง และการดำเนินการทางกฎหมายต่อผู้โพสต์ การร้องเรียนที่เรายื่น รวมถึงแพลตฟอร์มที่ยังไม่ได้กล่าวถึงในประกาศนี้ เราต้องแจ้งให้กับทุกคนได้ทราบว่าเราไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดของเนื้อหาการร้องเรียน เพื่อให้แน่ใจว่ามีการตรวจสอบอย่างเหมาะสม BIGHIT MUSIC ยังได้เตือนว่าเมื่อใดก็ตามที่ศิลปินของพวกเราเป็นกังวล และจะมีมาตรการอย่างเข้มงวดเพื่อความปลอดภัยของศิลปินของเรา พวกเขาเน้นย้ำว่านโยบายของเราไม่มีการยุติ และไม่มีการผ่อนปรนใดๆ ยังมีการบังคับใช้ต่อไป BIGHIT MUSIC ยังได้มีการรวบรวมข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการโพสต์ที่เป็นอันตรายเกี่ยวกับ BTS เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ รวมถึงต่อเจ้าหน้าที่และมีการยื่นร้องต่อทางอาญาเมื่อเร็วๆนี้ผู้ต้องหาในการสอบสวนพยายามที่จะยุติคดี แต่จะไม่มีการยุติหรือมีการผ่อนปรน เราขอเน้นว่าจะดำเนินมาตรการที่เข้มงวดต่อไป เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นการกระทำที่เป็นอันตรายเหล่านี้ และจะไม่สามารถเกิดซ้ำขึ้นอีกและนโยบายที่ไม่มีการระงับข้อพิพาทและการผ่อนปรนของเรายังคงมีผลบังคับใช้นั่นเองก่อนหน้านี้นะคะในเดือนมีนาคมค่ะทาง BIGHIT MUSIC ยังได้ออกแถลงการณ์คล้ายกันนะคะ เกี่ยวกับการดำเนินการทางกฎหมาย หลังจากกรณีของแทยองค่ะ ได้กล่าวว่าจะดำเนินคดีกับผู้ใช้ YouTube ที่มีการเผยแพร่ข่าวลือที่เป็นอันตรายต่อไอดอล เคป๊อปนั่นเองค่ะ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ